สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมโบรุ Challenger วันนี้นะครับผมก็จะมี Red Dot 1 ตัวนะครับที่จะนำมาป้ายยาให้ท่านผู้ชมได้โดนกันไปทางร้าน War ox นะครับเขาก็ได้ส่งมาให้ผมเนี่ยได้นำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ Red Dot ตัวนี้เนี่ยเป็นของค่าย Vector Optics นั่นเองเขาก็จะมีชื่อว่า Maverick Gen 2 1x25 นะครับเขาจะมีคุณสมบัติอะไรบ้าง แล้วก็จะมีลูกเล่นหรือรูปแบบอะไรใหม่ๆเนี่ยก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผมไป เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกล่องกันเลยดีกว่านะครับนะยกออกมาปุ๊บเขาก็จะมีนี่ครับ Red Dot 1 ตัวหน้าตาเราจะเป็นแบบนี้เลยภายในกล่องนะครับเขาก็จะมีนี่ครับขาต่ำเตี้ยเลียดินมาเลยนะครับนี่ครับมันเตี้ยจริงๆนะเขาจะมีมาให้ 1 ตัว ซึ่งเราก็จะได้ฝาครอบเลนส์ Red Dot ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีฝาครอบเลนส์มาให้ด้วยนะครับ คู่มือนะครับที่เราไม่ค่อยชอบอ่านกันนั่นเอง แล้วก็ประแจหกเหลี่ยมนะครับตัวนี้เลย และนี่ก็คือหน้าตาของ Red Dot Maverick Gen 2 นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นตัวของหน้า 25 นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางเลนส์ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 25 มิลลิเมตรนะครับเขาก็จะกว้างกว่าตัวเก่านะครับ น้ำหนักของเขานะครับเขาก็จะอยู่ที่ 201 กรัมนะครับ ขนาด Red Dot ของเขานะครับจะอยู่ที่ 3 MOA นะครับ แบตเตอรี่ที่เขาต้องใช้นะครับจะเป็น CR 2032 นะครับ และต่อตัวนี้นะครับเขาสามารถกันน้ำได้ถึงระดับ IPX4 นะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของฟีเจอร์ของเขากันดีกว่านะครับ ความสว่างของเขานะครับเขาจะปรับได้ถึง 6 ระดับนะครับ สวิตช์เปิดปิดเนี่ยเขาก็อยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ ถ้าเราปรับมาที่จุดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการปิดการทำงาน แต่ถ้าเกิดเราบิดมาที่ตัวเลขนะครับ ก็จะเป็นการเปิดการทำงานของ Red Dot ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้คือหมุนมาที่เลขหนึ่งนะครับ คือการเปิดการทำงาน แต่ถ้าเกิดเราหมุนไปที่ตัวจุดนะครับ ก็จะเป็นการปิดการทำงานนะครับ ยังไม่พอนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวเปิดใช้งานไฟเนี่ยเป็นเวลา 5 นาทีนะครับ และตัวนี้เนี่ยจะปิดไฟอัตโนมัตินะครับ หลังจากใช้งาน 90 นาที ถ้าเกิดเราเปิดทิ้งไว้นานนะครับ แล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้อะไรเลยเนี่ย ตัวนี้เนี่ยหลังจาก 90 นาทีนะครับ มันก็จะปิดการทำงานลงนั่นเองนะครับ พอเรานำมาติดกับที่ตัวปืนก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ก็ถือว่าดูสวยเลยทีเดียวนะครับ แต่ด้วยความที่คือมันเป็นหน้า 25 เนาะ มันก็จะดูใหญ่ๆนิดนึง เวลาเราเล็งนะครับ รู้สึกเล็งสบายนะครับ เพราะว่าหน้าของเขาเนี่ยจะกว้าง แต่ด้วยความที่ว่าหน้ากว้างเนี่ย ตัวเขาเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่ชอบสไตล์ใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ แต่ว่าด้วยความที่คือหน้ามันกว้าง และเวลาเราเล็งประทับเล็งครับ มันเล็งสบายมากเลยนะครับ คือเรายกยังไงก็เห็นแน่นอนนะครับ เพราะว่าหน้าเขากว้างมากนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่า พูดไงเดียวคือมันดูหักล้างกันได้นะ ก็คือหน้ากว้างตัวใหญ่เราอาจจะไม่ชอบแต่ว่าเราเล็งได้เลย ปุ๊บเล็งได้เลย ปุ๊บเล็งได้เลย เล็งได้เลย ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้แย่นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะก็ถ้าใครชอบก็ฝากไว้ด้วยนะครับ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว Red Dot ตัวนี้นะครับ ถ้าหากใครสนใจนะครับ Red Dot ตัวนี้นะครับก็ติดต่อที่ร้าน War ox กันได้เลยนะครับ Red Dot ดีมีคุณภาพนะครับตรงที่ร้าน War ox เท่านั้นนะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger นะครับผมเอาไว้เจอกันครั้งหน้ามาดูและสนุกไปด้วยกันนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม